สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตามาส่งความรัก ความ healing heal ใจ พลังงานด้านบวกให้กับทุกคนนะคะ ต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า ตาหวังว่าทุกคนจะมีความสุข สุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างตามใจคุณปรารถนาเลยนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ แน่นอนค่ะ วันนี้น้องตาจะทำหัวข้อ พรที่คุณกำลังจะได้รับจากเบื้องบน จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ อืม สิบเหรียญและหนึ่งเหรียญน่ะ คุณหวัง พี่ออกมาสองใบอ่ะ คุณหวังโชคลาภก้อนใหญ่นี่เอง ชัดมาก ชีวิตของคุณตอนนี้มีการสร้างสมดุลได้ดีมากๆ มีความสุขนะคะ รักษาระดับพลังงานได้ดีมากๆ ค่อนข้างที่จะมีความสุข มีความมั่นคงมากๆ อยากจะได้รับเงินก้อนนี้มาทำให้ครอบครัวของคุณดีขึ้น อยากได้ อยากได้มากๆ แต่ตาดูสิ แต่ว่าเป็นพลังงานที่เป็นความอยากที่ไม่ได้ขาดแคลนนะคะ อืม ดูจากน้องรูนแล้ว เป็นเช่นนั้นแหละ จิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยแรงอันปรารถนา หรือเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีมีน และสิบดาบมากับ อืม เกิดใหม่ เป็นเก้าถ้วย สุดยอดค่ะ คุณไม่ได้หวังอะไรมากเลย คุณหวังแค่ ชีวิตของคุณจะไม่ต้องกลับไปแบบเดิมที่ พบเจอกับเรื่องไม่ดี พบเจอกับเรื่องที่ มันแย่มากๆอะ ตาก็อยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมัน จะแย่หรือไม่แย่ มันเริ่มจากความคิดของเราถูกไหมคะ แต่คุณน่ะ เปลี่ยนมันได้แล้วอะ จิตของคุณเปลี่ยนมัน ให้เป็นคนใหม่ เป็นราชาที่เก่งมากๆ ไม่กลัวอะไรเลย มั่นใจ ตื่นรู้แบบสุดๆ จิตที่แข็งมากๆอะ เกิดใหม่เป็นคลังสมบัติเปิดออกอะ ความสุขที่คุณมีอยู่แล้ว ในตัวของคุณเอง ที่คุณไม่ต้องให้คนอื่นมาเติมเต็มคุณ คุณเติมเต็มมัน ด้วยใจของคุณเห็นไหมคะ แสงสว่างเนี่ย เติมเต็มได้แล้ว คือคนกองเนี้ย ไม่ต้องพูดอะไรมาก แล้วทำไมมันจะไม่เกิดเนี่ย เรามาดูกันว่า สิ่งที่คุณนึกอ่ะ พรที่คุณกำลังจะได้รับจากเบื้องบนน่ะ มันจะเป็นสิ่งนี้หรือเปล่า เกิดใหม่ จบสิ้นสิ่งที่ไม่ดี นะคะ สุดจะว้าวกับพลังงานคนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ แบตเตอรี่จะหมด แปดถ้วย The Lover เก้าดาบ The Star อัศวินถือไม้เท้า ห้าใบแรกก็ ปล่อยวางได้แน่นอนนะคะ สำหรับคนกองนี้ เอ้ย สำหรับคนที่มาดูแรนดอมนี้ค่ะ จบแล้ว ได้เดินไปสู่แสงสว่างเรียบร้อยแล้ว จิตที่ตื่นรู้ ถ้าไม่ใช่ทางกายภาพที่คุณออกมาจากงานประจำ แล้วไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ ก็หมายความว่าคุณได้ละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีเรียบร้อยแล้ว เดินออกมาแล้วค่ะ แล้วก็จะเจอกับ การตกหลุมรัก ถ้าคุณรู้สึกผิดหวังในความรักก่อนหน้านี้มา คุณเป็นคนที่ไม่เอาอดีตมาตัดสินอนาคตได้แล้ว และคุณคิดกับตัวเองเสมอว่าชีวิตของคุณน่ะ มีหวังเสมอ ชีวิตของฉันยังมีความหวัง ฉันได้ในสิ่งที่ฉันปรารถนาแน่นอน แล้วคุณก็เรียนด้วย พยายามยิ้มสู้ความทุกข์ พยายามหัวเราะให้ได้ในทุกๆวัน ขอพรอย่างถูกวิธีได้แล้ว ถ้าคุณอยู่กับตามาตั้งแต่แรก คุณขอพรเป็นแล้ว ขอบคุณเท่านั้นนะคะ เพราะเวลาตามาลงคลิปอะ แต่ละคลิปอะมันจะมี Easter egg อะค่ะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำว่า Easter egg ก็หมายความว่า จะมีความลับจากประโยคที่น้องตาพูดเป็น guideline บางอย่างไว้ แต่ละคลิปก็จะมี Easter egg ที่สามารถนำไปปรับใช้เป็น how to ให้กับทุกคนได้เสมอ อาจจะเหมือนกันบ้าง อาจจะไม่เหมือนกันบ้าง แต่ก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆเสมอ เพราะน้องตาก็เรียนรู้อยู่ทุกวัน แล้วก็เอาสิ่งที่น้องตาปฏิบัติมาให้ทุกคนอยู่เสมอเลยนะคะ เนี่ย ใครจะไปต่างประเทศ ใครจะไปเรียนไปทำงาน คุณได้ไปแล้วคุณได้เริ่มต้นแล้วด้วยสำหรับบางคน ใครที่รู้สึกไม่ดีก่อนหน้านี้ ไฟคุณเปี่ยมล้นลุกแล้วค่ะ ไม่มีใครที่มันจะเก่งไปมากกว่าคุณแล้ว คุณปรารถนาอะไร คุณเจอตัวเองหรือยัง ถ้ายังไม่เจอ คุยกับตัวเองบ่อยๆ น้องตาก็คุยกับตัวเองบ่อยๆ แล้วน้องตาก็เจอ สิ่งที่น้องตารักแล้ว ก็คือสิ่งนี้นั่นไงเล่า เจอแล้วได้แล้ว คนที่ยังไม่เจอลองคุยกับตัวเองบ่อยๆดูนะคะ แล้วคุณจะปิ๊งแวบแน่นอนค่ะ สมหวังเก้าดาบ คุณปลดล็อกเรื่องเก้าดาบได้แน่นอนค่ะ จะทะยานเป็นเนี่ย จะไม่ใช่อีกาดำอะ จะเป็นอีกาที่ถอดร่าง เนี่ย อีกาตัวเนี้ย อีกาที่ transform เนี่ย เป็นอีกาตัวที่แบบ ไม่ตัดสินคนอื่นอีกเลย ไม่กล่าวโทษอะไรอีกแล้วในชีวิต จะเห็นตัวเองดีกว่าคนอื่นเสมอ จะไม่ทุกข์เพราะคนอื่นอีกแล้ว จะไม่ให้คำพูดของคนอื่นที่พูดกับคุณไม่ดี มามีอิทธิพลเหนือกว่าใจของคุณแน่นอนค่ะ อืม อย่างที่น้องตาบอก ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับสื่อ คุณโดดเด่นอยู่แล้ว คุณอาจจะเป็นหมอดูที่มาดูน้องตาก็ได้ เป็นเกียรติมากๆนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานในเรื่องของสื่อโซเชียล ก็โด่งดังพัฒนาตัวเองตลอด แล้วก็ก้าวกระโดดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณไม่หยุดที่จะพัฒนา คุณก็จะไม่เจอทางตันแน่นอนนะคะ เนี่ย ไพ่ของคุณใช่หรือไม่ Death and Rebirth ค่ะ สองไม้เท้า Strength สิบถ้วย โอ๊ะ ทำไม ทำไมเสียงกระดิ่งน้องตาดังอย่างนั้น The Fool คุณจะเกิดใหม่เป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆ แสงสว่างจะถูกส่องออกมาจากโลกภายในของคุณ และโลกภายนอกของคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ใครที่เขาไม่เคยเห็นค่าคุณนะ ตาเห็นค่าในตัวคุณเสมอ ใครพูดไม่ดีกับคุณก็ไม่ต้องรับมา เพราะคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้น นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่คุณรู้สึกรักอะ คุณจะเจ็บปวดกับคำพูดของคนที่คุณรักเสมอ อืม เพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวคุณนะ ก็ไม่มีผลกระทบมากกว่าครอบครัวของคุณหรือคนรักของคุณที่อยู่กับคุณตลอดเวลาหรือที่อยู่กับคุณตั้งแต่เด็กๆ ถ้าสมมุติว่า ตอนเด็กๆคุณเจอกับคำพูดที่ไม่ดีที่คุณถูกโปรแกรมมา คุณอาจจะฝังใจเรื่องนั้นอยู่ในบางเรื่อง แต่คุณจะขจัดมันได้ คุณจะมองออกไปยังโลกข้างหน้า โลกที่คุณจะควบคุมด้วย ความคิดของคุณ คุณจะมีทั้งงานหลักงานเสริม หรือคุณอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้นะคะ ออกมาเป็นฟรีแลนซ์รับงานตัวเอง แบบนี้ก็ได้เช่นกัน อืม คุณน่ะเก่งอยู่แล้วเห็นไหม ความแข็งแกร่ง แข็งนอกอ่อนใน เป็นคนที่เป็นเจ้านายคนได้ เป็นคนที่ถ้าเป็นแบบครอบครัวแบบเป็นสามีภรรยากันแล้วอย่างเงี้ย ก็ จะเป็นคนที่กลัว ถ้าผู้ชายก็คือคนกลัวเมียนะคะ เนี่ย ให้เธอเป็นหนึ่ง ในตองอูก็ได้เช่นกัน คุณมีพรสวรรค์อยู่แล้ว คุณมีบริวารที่เคารพในตัวคุณ คุณ จะไม่คิดมากจนเกินไปว่าสิ่งที่คุณทำมา คุณจะทำได้ไม่ดีนะคะ คุณดีเสมอในทุกๆเวลาและสถานการณ์ และคุณจะกลายเป็นทั้งสมหวัง ดั่งใจในเรื่องของสิ่งที่คุณไปขอพรนะ จริงๆนะ ไพ่ขอพรนะคะ และคุณก็จะสมหวังและมีความสุขไปด้วยอ่ะ ครอบครัวของคุณจะเต็มอิ่ม อิ่มสุข อิ่มบุญ หรืออิ่มอะไรก็แล้วแต่ สัญลักษณ์สายรุ้ง อุดมสมบูรณ์มากๆ สีสันทุกเฉดสี มันจะอยู่ในใจคุณ คุณจะสังเกตตัวเองว่าคุณดีขึ้นแล้วเนี่ย ได้ก็ต่อเมื่อโลกภายนอกของคุณเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ แล้วคุณจะมีอิสระ จะไปขุดดินขุดแร่ ทำเกษตร ไปเที่ยวแบบเสี่ยงๆ ไปเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียว คุณก็จะไป คุณจะใช้ชีวิตที่เกิดมาให้คุ้มค่ามากที่สุด ก่อนที่คุณจะไม่ได้อยู่บนโลกใบเนี้ย และเล่นเกมได้อีกแล้วอะค่ะ คำว่ามีอิสระในชีวิตอะ คุณเลือกได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ยอมคนอื่นมาตลอด แล้วคุณไม่กล้าที่จะแข็งข้อ คุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่แข็งข้อ แล้วคุณจะรู้สึกว่า อ๋อ ชีวิตฉันมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อย่าคิดว่าคุณทำอะไรไม่ได้ อย่าคิดว่าคุณต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นเท่านั้น อย่างที่ตาบอกอยู่เสมอ ทุกความคิดอะ ถ้าคุณคิดว่าฉันมีปากเสียงไม่ได้หรอก ฉันชนะเขาไม่ได้หรอก หรือฉันเถียงกับเขาไป ฉันก็ไม่เถียงดีกว่า เปล่าประโยชน์ ถ้าคุณบอกว่าไม่เถียงดีกว่าเปล่าประโยชน์ แล้วคุณปล่อยวางได้ ไม่เก็บเอามาคิดอะ อันนั้นอะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรื่องเนี้ยคุณปล่อยมันไม่ได้ แล้วคุณเอาไปด้วย พอเจอกับสถานการณ์เดิม คนเดิม คุณก็จะสะสม สะสมไปเรื่อย แล้ววันหนึ่งมันจะตุ้ม กลายเป็นโกโก้คัน ระเบิดออกมา แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นด้วยที่ความคิดของคุณและ บางครั้งบางทีอ่ะ มันอาจจะต้องกล้าเสี่ยงจริงๆ เหมือน The Fool ไปเนี่ย ถ้าเราไม่กล้าเสี่ยงแล้วเรามัวแต่คิดว่าคนอื่นจะรู้สึกไม่ดีกับเรา หรือต้องการให้คนอื่นชอบเราทุกคนน่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน คุณเข้าใจสิ่งที่ตาสื่อสารให้กับคุณนะคะ อืม เราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกชอบเราได้ แต่เราชอบตัวเองได้ ยิ่งคุณรักตัวเองแล้วมีความชัดเจนกับตัวเองมากเท่าไหร่อ่ะ มันยิ่งทรงพลัง แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณหวังไว้เร็วขึ้น โดยการที่ไม่เอาคนอื่นมาไว้ในลู่วิ่งตัวเอง แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะหนึ่งถ้วย The Emperor หกถ้วย ตารู้สึกว่าคุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณ คุณจะมีคนเคารพในตัวคุณมากขึ้นนะคะ มีคนให้เกียรติคุณเยอะขึ้น แล้วสิ่งที่คุณจะทำอ่ะ คุณจะมีเหตุผลในตัวเองมากๆ มากขึ้นมากๆ ไม่มีแล้วจะกี่ดาบ คุณอาจจะทำงานกับคนที่หลากหลายก็ได้ ให้ความรู้คนอื่น ให้สิ่งที่ดีให้กับคนอื่น แล้วคุณก็จะมีคนที่เคารพในตัวคุณ โอกาสจะมีไม่มีอยู่ที่มุมมองของแต่ละคน ว่าคุณจะพบเจอกับสถานการณ์แบบไหนนะคะ เนี่ย คุณมีความสุขแน่นอน พรของคุณที่คุณจะได้รับคือการสมหวังดังใจ คือการที่คุณจะมีความสุขมากๆ มีอิสระจริงๆในชีวิตนะคะ แล้วก็ได้ทำงานกับคนที่หลากหลาย ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ เก้าเหรียญค่ะ ใต้สำรับคือเก้าถ้วยค่ะ อืม ไพ่ของคุณ ตารู้สึกว่า คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในบทใหม่ การไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ การเริ่มต้นเรียนรู้จิตวิญญาณ การขอพรให้ถูกวิธี การได้ศึกษาอะไรสิ่งที่มันเป็นความรู้ในการรักตัวเองของคุณนะคะ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น การได้ใช้เงินใช้ทองไปกับสิ่งที่ตัวเองชอบบ้าง ให้รางวัลตัวเองบ้าง การไปเที่ยว ท่องเที่ยวตามที่ต่างๆบ้างก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขรอยยิ้มของคุณน่ะ เงินที่มันจะไม่ลด ใช้ยังไงก็มีเงินตลอดนะคะ หรือใช้ยังไงก็มีเข้ามาหาตลอด สร้างรายได้ได้หลากหลายช่องทาง ความคิดของคนเราอ่ะ มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ ความเชื่อใช่ไหมคะ ปกติคนอื่นๆน่ะ เขาก็จะมีความยึดมั่นถือมั่น มีความอีโก้อัตตาที่เชื่อในบางเรื่องแบบสุดจิตสุดใจอะ แต่คุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนที่น้ำไม่เคยเต็มแก้วเลย แล้วก็เปิดรับสิ่งดีๆ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีการพัฒนาแบบระยะยาวและยั่งยืนนะคะ มันก็เลยจะทำให้คุณน่ะ เปิดหีบสมบัติเก้าถ้วยไปเนี่ยออก แล้วมันก็คือความสุขที่แท้จริงอะ บางครั้งบางทีอะคนเราอาจจะไม่ต้องการทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย เพราะเราได้มาจริงๆเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะค่ะ แต่คุณน่ะมีแผนการ ถ้าคุณออกมาทำเพื่อคนอื่นน่ะ คุณก็จะต้องใช้ปัจจัยเงินเพื่อที่คุณจะได้ทำได้มากขึ้น เราก็จะได้รับมากขึ้นเช่นกัน คุณมีการวางแผนในชีวิตต่อไปนี้แน่นอนนะคะ ว่าจะเอาเงินเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ที่คำแถลงการที่น้องตาบอก ชัดเจน แสดงความชัดเจนยื่นไปให้จักรวาลเลย รอการอนุมัติเท่านั้นเหมือนสินเชื่อนะคะ เนี่ย แล้วมันก็จะกลายเป็นความสุขที่คนอื่นก็ไม่ได้มีได้ทุกคนนะ แต่คุณมี เพราะคุณเก่ง คุณเก่งที่คุณปล่อยวางบางเรื่องได้ เรื่องที่ฝังใจถ้าสำหรับบางคนอาจจะยังปล่อยวางไม่ได้ คุณก็เห็นว่าตัวเองคิดลบ เห็นว่าตัวเองเคยเป็น แล้ววันใดวันหนึ่งอ่ะ คุณจะอโหสิกรรมได้ทุกอย่างได้ทุกเรื่อง ให้อภัยได้ทุกคนแน่นอนนะคะ นี่คือพลังงานไพ่ทาโร่ของคุณนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่พันตา อยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมว่าอะไรคะ มาดูซิว่าแบตน้องตาจะหมด จะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ ผลผลิต หน้ากาก ให้ความรู้ กลยุทธ์ คำสัญญา ใต้สำรับคือเรียนรู้ค่ะ ถ้าตอนนี้คุณมีการหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วคุณรอบทสรุปอยู่ ศึกษาอยู่ลองอยู่ ค้นคว้าวิจัย อาจจะเป็นกฎแรงดึงดูดก็ได้ที่คุณทดลองกับตัวเอง แล้วคุณได้พบเจอกับเรื่องที่ดีมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะชอบทำเกษตรก็ได้ รอวันเก็บเกี่ยวก็เลยมารับพลังงานบวกก็ได้เช่นกัน หรือการที่เราเข้าสังคมอ่ะ เราก็จะต้องสวมหน้ากากหลายๆแบบถูกไหมคะ หน้ากาก innocent หน้ากากแบบ คือเราไม่สามารถเป็นตัวเองได้แบบพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกับที่เราอยู่กับตัวเองในห้องนอนนะคะ อืม มันก็เลยจะเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ซึ่งคุณไม่ได้ผิดนะ ไม่จำเป็นจะต้องให้คนทั่วไปมารู้ความเป็นตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะคะ แต่แค่คุณชัดเจนในเรื่องของการที่ไม่ให้คนอื่นมาเอาเปรียบนะ การที่เขาเหล่านั้นจะล้ำเส้นคุณไม่ได้นะ มาแหย่คุณในเรื่องที่ไม่ดีไม่ได้นะ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ อืม หรือคุณอาจจะเจอคนที่สลับหน้าไปเรื่อยเลย อยู่กับเราเป็นอีกคน อยู่กับคนนู้นเป็นอีกอย่าง อันเนี้ยคุณรู้อยู่แล้ว ถ้าไม่รู้จักรวาลจะทำให้คุณรู้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจ อืม เพราะคุณน่ะเกิดมาเป็นผู้ให้ ให้ความรู้ ให้ทุกคนมาลงเรียนกับคุณ ขายคอร์ส อย่างนี้ก็ได้ค่ะ อืม นี่ก็คือการให้เช่นกัน ขายคอร์ส ขายของ ขายอะไรก็ได้นะคะ ก็คือความรู้ที่คุณจะได้รับรายได้ที่ตามมานั่นเองนะคะ และกลยุทธ์น่ะ อย่างที่น้องตาบอก คุณเหมือน The Emperor ที่จะวางแผนกลยุทธ์ในการใช้ชีวิต มีความรอบคอบ มีการอ่านเกมขาด ชีวิต สอง ปีต่อจากนี้จะเป็นยังไง ชีวิตอีก ห้า เดือนต่อจากนี้ก็ได้ คิดให้ได้ เชื่อให้ได้ แล้วคุณเป็นแบบนั้นได้แน่นอน ใครที่รอคอยเรื่องคู่ คุณมีคู่อยู่แล้วค่ะ อืม เขาเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคำสัญญา แล้วก็รักเดียวด้วยอ่ะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณได้ รับผิดชอบตัวของคุณได้ จับมือเดินเคียงข้างกันไปได้ แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ คุณจะได้รับของขวัญจากคู่ของคุณก็ได้นะคะ หรือได้ไปเที่ยวกันตอนช่วงปีใหม่ รับพลังงานที่ดีร่วมกันก็ได้เช่นกัน ชีวิตของคุณต่อไปนี้คือการพัฒนาฝึกฝน เพิ่มพูนประสบการณ์เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ทำอะไรอยู่ทำต่อไปเรื่อยๆ ถ้าสร้างตัวตนก็ทำต่อไปเลยค่ะ ยิ่งทำยิ่งพัฒนา ยิ่งทำยิ่งรู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนอะไร แล้วคุณก็จะซักเซสแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ แล้วบทสรุปของคุณ มีอะไรอยากจะแนะนำคุณคะ A Leg Up ค่ะ Why Clean it up ค่ะ Come to the end ค่ะ อืม เนี่ย The Fool ของแท้นะคะ จักรวาลจะช่วยเหลือคุณ A Leg Up คุณรอคอยแบบไม่คาดหวัง คุณเติมเต็มจิตคุณให้อิ่มสมบูรณ์ เจริญรุ่งเรืองแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่สงสัยใคร่รู้ ศึกษาตลอด ทำไมฉันถึงต้องเกิดมา ฉันเกิดมาทำไม ฉันเกิดมาเพื่ออะไรนะ มีจุดมุ่งหมายในชีวิตแน่นอน คุณเป็นโค้ชได้ คุณเป็นชาวแสงสตาร์ซีดออกมาให้ความรู้ ทำให้คนตื่นรู้ นี่คือคุณนะคะ แล้วคุณจะชำระจิตใจของคุณให้ผ่องใสประภัสสร คือจิตเดิมแท้ของคุณนั่นแหละ หรือถ้ามีบางเรื่องที่มันยังฝังใจคุณอยู่ คุณจะสามารถทำให้เรื่องเหล่านี้คลายลงได้มากขึ้น ถ้ามันรัดแน่นก่อนหน้านี้ มันก็จะคลายปมบางอย่างได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากมุมมอง และความคิดการโปรแกรมสมองของคุณนั่นเองนะคะ และชีวิตต่อไปนี้น่ะ จะเริงร่าท้าลมหนาว ท้าแดดเมืองไทย คุณจะเอาชนะความกลัว คุณจะมีความกล้าหาญมากขึ้น กล้าที่จะปฏิเสธคนเป็น เพื่อที่เราจะไม่เจ็บตัว หรือกล้าที่จะไปในที่ใหม่ๆ เปิดรับรสชาติกาแฟใหม่ๆ ร้านใหม่ๆ ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ทำให้ร่างกายตัวเองมี passion มีไอเดีย มีความตื่นเต้น นี่คือคุณในแบบใหม่นะคะ คุณมารับพรที่จะสมหวังของคุณไปเลยค่ะ และการที่จะรักตัวเองได้มากๆ การเป็นถึงจักรพรรดิมีความมั่นคงทางด้านการเงินอยู่แล้ว มั่นคงกับจิตใจตัวเองก็ด้วย จะได้รับการช่วยเหลือ จะได้เปิดกล่องความสุขทรัพย์สมบัติของคุณจริงๆ ให้เปิดอ้าออกกว้างมากขึ้น ความสุขของคุณมันก็จะท่วมท้นเข้ามาในตัวของคุณในทุกๆวันมากขึ้นมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คนที่มาดูแรนดอมนี้อ่ะจะปัดเป่าทุกอย่างที่ไม่ดีให้มันโอเคมากขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าใครไม่มีคู่ได้เจอแน่นอน ถ้าใครยังไม่เคยวางแผนกลยุทธ์ในการออมเงิน การสร้างคอมมิตเมนต์ การเขียนแถลงการณ์ ต้องการสิ่งไหน เอาอะไรไปแลก คุณก็จะได้ทำเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ